คุณโอกาสขอบคุณทุกคนผมดีใจมากวันนี้น้ำตามัน นะมัน อาจจะพลาดไปแล้วผมก็ น้อมรับผิดแล้วผมก็ขอโทษ และผมก็สำนึก พิมพ์มาเนี่ยเนี่ยผมนั่งมองตลอด ผมมีความรู้สึกว่า ผมมีความรู้สึกว่า คนที่เขารักเราเขาก็ยังเข้าใจเราอ่ะ อืมคนที่เขารักเราเขายังเข้าใจเรา แต่ถึงแม้ว่า บางคนบางท่านอาจจะไม่เคยมองในภาพอีกมุมหนึ่งของเรา เขาอาจจะไม่เข้าใจเราอันนี้ผมยอมรับนะ แล้วผมก็มีความรู้สึกว่า ผมพูดกับตัวเองตลอดเลยว่าคนจะด่า จะว่ายังไงมันก็คือครู ผมผิดไปแล้วผมถือว่าเป็นยาต้มหม้อใหญ่ที่ที่สามารถสอนสอนผม ได้ ในอายุยี่สิบปี เกือบมีเรื่องขึ้นศาลน่ะ มันสุดๆครับมันสุดๆกับแฟนๆครับ แต่มันก็ยังมีโอกาสที่เราได้ฟ้าไว้ คนที่ว่าเราเกลียดเราอย่าว่าครับคุณพี่จำผมไว้อย่างหนึ่งนะว่าเขาเกลียดเราจับใจอ่ะทำอะไรก็ผิด ผมจะไปร้องเพลง ผมจะไป ถ่ายรูปถ่ายแบบอันนี้ยกตัวอย่างนะครับผมจะไปขายของ ถ้าตราบใดที่คนคนนั้นเขาไม่ชอบเราก็ยังมองเราเป็นภาพลบ แต่ถ้าตราบใดที่ ตราบใดที่ คนยังรักเราอ่ะ โถไป ไป ไปทำอะไรเขาก็รักอ่ะ แต่ผมขอว่าอย่างหนึ่งว่าผมจะทำอะไรผมทำได้ในสิ่งที่ผมรักสิ่งที่ผมชอบผมทำได้แต่ผมขออย่างหนึ่งว่า ความเลวเนี่ยผมไม่ขอทำแล้ว ความชั่วผมไม่เอาแล้ว เหนื่อยมาก มันเป็นเวรกรรมนะพี่ทุกคนมันเป็นเวรกรรมเชื่อผมแต่ว่าเวรกรรมมันมีจริง แต่ผมมีความรู้สึกว่า เรายังมีโอกาส ที่ได้สร้างบุญ ผมตั้งใจปฏิญาณตัวเองแล้วว่าผมจะสร้างบุญมีโอกาส <coughs> ถ้าผมมีโอกาสผมมีแรงผมมีน้ำพักผมทำผมจะไม่ท้อและผมจะทำเพื่อสังคมถ้าผมมีแรงนะวันนั้น แต่วันนี้มันเป็นกำลังใจมากที่พี่ๆช่วยเอฟช่วยช่วยซื้อของผมอะผมมีความรู้สึกว่า ผมชอบผมรัก ถ้าวันหนึ่งผมกลับไปเส้นทางการร้องเพลง ผมคิดว่าทุกคนคงจะไม่ไม่ ไม่รังเกียจผมแล้วก็เข้าใจผม ผมไม่ได้มาร้องเพลงหลังจากผมสึกผมไม่ได้มาหากิน แขวงตัว แต่อยากให้ทุกคนมองย้อนกลับไปว่าก่อนที่ผมบวชผมทำอะไร ผมอยากให้ทุกคนเห็นว่าก่อนที่ผมบวชผมทำอาชีพอะไรผมทำผมเป็นพ่อค้านะ แม่ผมป่วยแม่ผมไข้ แม่ไม่ได้นอนผมก็ไม่ได้นอนผมขายของ ผมขายของ เลี้ยงแม่ซื้อ ทุกอย่างอะครับผมทำให้แม่หมดแม้แต่ล้างขี้ โทษนะที่ผมใช้คำนี้เพราะผมทำแบบนี้จริงๆผมอยู่กับแม่สองคนตอนนั้นคุณพ่อไปทำงาน ผมล้างขี้ให้แม่ และผมมีความรู้สึกว่าผมผ่านอะไรมาเยอะณวันหนึ่งที่มันกลับมาหาผมที่มันเป็นแผลมันเป็นมันเป็นมรสุมชีวิตที่มันเข้ามานะผมมองว่าผมยืนได้ หนึ่งตัวผมเองผมเข้าใจว่าผมยืนได้ผมพบและอีกหนึ่งคือกำลังใจที่คุณพี่คุณพ่อคุณแม่ให้มาทุกวันที่ผมออกไปด้านนอกทุกคนขอถ่ายรูปอันนี้ผมไม่ได้บ้า ไม่ได้บ้ากล้อง แต่ผมถือว่าทุกคนที่วิ่งมาหากำลังใจผมวันนี้ผมไปนั่งกินข้าวด้านนอกโทษนะครับมีคุณลุงคนหนึ่งเดินมา แต่งตัวก็ไม่ธรรมดานะเดินมาหาผมผมก็เข้าใจว่าเขาจะมาด่าผม แกมาพูดข้างๆผมว่าลูก ลุงขอเป็นกำลังใจให้ลูกนะสู้นะลูก เนี่ยผมมีความรู้สึกว่า มันเป็นของขวัญ สำหรับคนชั่วคนหนึ่งที่เคยพลาด อันเนี้ย มันสามารถทำให้ผมกลับมาทบทวน แล้วผมก็เลยอยากทำตัวเองให้มันอยู่เหมือนเดิมจากอาชีพพ่อค้าก็กลับมาดิกลับมาเป็นอาชีพพ่อค้าสิฉันทำได้ ทุกอย่างมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราต้องไปขายของด้านนอกแต่ตอนนี้มันเข้าสู่ด้านในเราอยู่ในหน้ากล้องได้ทุกคนเข้าใจตอนนี้พี่ๆให้โอกาสผมเยอะมาก แต่ผมไม่เอ่ยชื่อนะครับว่าใคร เชิญผมไปร้องเพลงคู่ เชิญผมไปทำเพลงเชิญผมไปอยู่ในค่ายเพลงขอบคุณมาก ขอให้ทุกอย่างมัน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 นิ่งสักนิดหนึ่งแล้วผมจะกลับไป และผมเชื่อว่ากำลังใจที่คุณพี่คุณพ่อคุณแม่ส่งกำลังใจให้มาเนี่ยผมเชื่อว่า มันจะทำให้ผมแข็งแรงขึ้นมาอีก